สวัสดีชาวทีวีเกมทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ผมพจน์ทีวีเกมเช่นเคยนะครับผม โอเคนะทุกคนเรากลับมาตายรังอีกแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวลบเดี๋ยวโหลดอะไรก็ไม่รู้นะเกมนี้ แต่ช่วงนี้ขอเป็นการลงคลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม PUBG เนาะ เป็นไง ทุกวันนี้ PUBG ไม่น้อยหน้านะครับผมนะ เป็นไงล่ะ น้อยหน้าที่ไหนล่ะโห PUBG ทุกวันนี้นะครับ ดูชุดสะก้อนเป็นไง เสียดายไง ถ้าจะไม่เล่นก็ยังไงอยู่นะ ป่าทุกคน อันนี้เรามาจัดอันดับกันชิวๆสักเกม 2 เกม <laughs> ผมเล่นหลายคนไม่ค่อยดีอ่ะ คือเอาง่ายๆ คือชอบเล่นคนเดียวหรือไม่ก็2คนอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนะ เอาตรงๆแล้วอะ นะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับ เราจะมาทำวิดีโอกันดีกว่านะครับ 4 คนอาจจะไวขึ้นก็ได้ครับ แต่ผมปรับแล้วนะ เสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างดังอยู่นะเนี่ย เบาแล้วเนาะ โอเค <laughs> โอ้บันทึกไป4 นาที ยังไม่ได้เริ่มเกมเลย ชอบเกมนี้นะครับ ถึงจะลบผมก็กลับมาเล่นเรื่อยๆนะ <laughs> แต่ช่วงนี้อาจจะลงคลิปนะครับ PUBG เนาะ ไม่มีเวลา live stream แน่นอน รอเล่นเกมอื่นอะไรอย่างงี้ PUBG แล้วก็ลงคลิปแค่ช่วงที่เราเก่งๆ ช่วงไหนที่ไม่เก่งก็ตัดทิ้งไป <laughs> ปกติไม่เก่งหรอก เอาช็อตที่แบบเด็ดๆจริงๆนะ ผมว่า หลายๆคนก็น่าจะทำแบบนี้แหละ <laughs> ทำไมเรานึกไม่ออกวะ ช่วงนั้นมันหาแอปที่บันทึกยากเหลือเกินครับผม มาเจอแอปนี้ก็ดีหน่อยเห็นเปล่า เสียงทันกันกับปากนะ เสียงทันกับเกมที่พูดเลยนะ โคตรนานนะจับคู่ มันต้องจับไป4คนครับผม นะ เพราะว่า ถ้าจับ2จับอะไรเงี้ยมันจับคู่นาน <laughs> โอเคนะ สักเกมหนึ่งแล้วกัน นี่เที่ยงคืนแล้วนะทุกคน ธรรมดาที่ไหนล่ะ อยู่ทั้งวันไม่สตรีม เอ้า ทำไมได้ยินเสียงเลยอะ เบามากขนาดนั้นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวคอยยิงปืนดูแล้วกันนะครับ ว่ามันเสียงดังแค่ไหนนะ ตามเบอร์1ครับ ทำไมเสียงพูดไม่ได้ยินล่ะ ไม่ใช่ หยอกหยอกไม่คุยหรอกไม่รู้จัก <laughs> เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว เราต้องลงธรรมดาไว้ครับดีแล้วดีแล้ว ลงธรรมดาในคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีปืนเลยครับผมตอนนี้โอ้โห งงมากมีดาบ เอาดาบมาทำไมอ่ะ อยากได้ปืนครับ เหมือนจะได้ยินเสียงปืนเพื่อนยิงมาอยู่ เฮ้ยนี่ปืนบอกใหม่ครับอ๋อบอกนี้นี่ว่า โอเคก็ถือว่าดีอยู่
สวัสดีชาวทีวีเกมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่ผมพจน์ทีวีเกมอีกเช่นเคยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรามาโฆษณาขายของกันนิดนึงนะ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำร้านนี้นะ เพราะว่า คุณจะได้เติมคูปองแบบ ผ่าน Open ID นะผมนะ แล้วก็แบบสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับผม เพราะว่า มีส่วนลดให้ด้วยนะผมนะ ยังไงก็นี่ครับผมนะร้านค้าร้านนี้ทุกคนเติมผมได้นะ มี 50% นะส่วนแบ่งว่างั้นเถอะนะ แล้วก็อย่างนึง มีบัตรให้สะสมแต้มกันด้วยนะ10แต้มรับไปเลยนะ บัตรส่วนลด 20 บาทครับผมนะ รับรองครับผมถ้าเติมดียังไงก็ บอกด้วยนะครับ พี่พจน์ทีวีเกมแนะนำมานะครับผมจะได้ส่วนลดในส่วนนี้ด้วยนะ แล้วก็ ถ้า เติมดีก็บอกว่าพี่พจน์แนะนำนะครับ ส่วนถ้าเติมไม่ดีก็ไม่ต้องบอกว่าผมแนะนำนะโอเคนะครับผมนะขอบคุณทุกคนนะลองดูนะ
ได้คิวหนึ่ง ไม่น่าจะแหลกเนาะ ขนาดเร่งสุดแล้วก็ถือว่าเสียงเบาอยู่นะ โอเคนะครับ เรากลัวมันเสียงดังไง ถ้าถามว่าผมชอบใช้ปืนอะไรเหรอ ก็ AK นะครับผม เล่นไม่เก่งนะ AK แต่ก็ชอบมันแรงอะแต่มันดีดหนักเหมือนกัน ดีดเวอร์เวอร์ ไม่ใช่ดีดหนักอย่างเดียวดีดเวอร์เวอร์ วงอยู่ไกลไหมอะทำไมเรามาเล่นอยู่ตรงนี้วะ พี่ไม่คิดจะเปลี่ยนมุมมองใหม่มั้งเลย บอททุกวันนี้ฉลาดนะครับผมอย่าว่ามันโง่นะ <laughs> อย่าว่าบอทโง่นะครับ บอททุกวันนี้ฉลาดนะทำไมเล่นไป หลบได้ด้วยอ่ะ อุ้ย ทำไมทีนี้ดังแรงจังไหนวะ
ดูคลิปนี้กันจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม กดทั้งหมดเลยครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ดูคลิปนี้ไปแล้วก็อดหลับอดนอนไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ครับผมอย่าลืมนะ Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วครับผม